อีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ก็เหมือนกับเด็กอายุ 13 ทั่วไป ที่ถูกใส่กุญแจมือพาขึ้นรถตำรวจ ผมคิดว่าชีวิตของผมจบสิ้นแล้ว ส่วนหนึ่งก็เป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆ พ่อแม่กักบริเวณผมให้อยู่แต่ในบ้าน ผมโดนห้ามไม่ให้คบกับเพื่อนคนไหนอีกในช่วงนั้น หลังจากโดนไล่ออกจากโรงเรียน ผมต้องเรียนที่บ้านตลอดปีการศึกษาที่เหลืออยู่ แม่บังคับให้ผมตัดผม พร้อมกับเอาเสื้อยืดนักร้อง hardcore อย่างมาริลินแมนสัน กับวงเมทัลลิก้าของผมทิ้งไป ราวกับโทษประหารสำหรับวัยรุ่นในปี 1998 เลยทีเดียว พ่อลากผมไปทำงานด้วยทุกเช้า และบังคับให้ผมคัดแยกเอกสารทุกวัน หลังจากเรียนที่บ้านจนครบปีแล้ว ผมก็ถูกส่งเข้าโรงเรียนคริสต์ของเอกชนเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งไม่ต้องแปลกใจนะ ผมปรับตัวไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ หลังจากผมล้างมือในอ่างทองคำแล้ว ทำงานที่ให้มาทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย และได้เรียนรู้คุณค่าของการเป็นเสมียนที่ดีแล้ว พ่อแม่ของผมก็ได้ตัดสินใจหย่ากัน ผมเล่าเรื่องทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้คุณได้เห็นว่าชีวิตวัยรุ่นของผมมันโคตรห่วย ผมสูญเสียทั้งเพื่อน สังคม สิทธิตามกฎหมาย และครอบครัวของผม ไปในระยะเวลาเพียง 9 เดือน จิตแพทย์ที่บำบัดผมตอนช่วงอายุ 20 เรียกช่วงเวลานี้ว่า ช่วงเวลาที่เจ็บปวดโคตรๆและผมต้องใช้เวลาอีกกว่า 10 ปี กว่าจะยอมรับเรื่องนี้ได้ และเปลี่ยนตัวเองเป็นไอ้เด็กที่เห็นแก่ตัวน้อยลงอีกหน่อย ปัญหาที่บ้านของผมในช่วงนั้น ไม่ใช่เพราะทุกคนพูด หรือทำแต่สิ่งแย่ๆ แต่เป็นเพราะไม่มีใครพูด หรือทำไอ้สิ่งแย่ๆที่คุณจะต้องพูด หรือต้องทำนี่ต่างหาก ครอบครัวผมปิดกั้นทุกอย่าง ตั้งแต่วิธีหาเงินของวอร์เรน บัฟเฟตต์ไปจนถึงหนังโป๊ของเชอรี่สามโคก บ้านผมนี่แหละ บ้านปิดตายของจริง ต่อให้ไฟกำลังจะไหม้บ้านวอดทั้งหลัง ครอบครัวของผมก็คงจะแค่พูดว่า อ้อไม่เป็นไรหรอก ทุกอย่างปกติดี ในบ้านเหมือนจะอุ่นๆขึ้นอีกหน่อยนะ แต่เอาจริงๆไม่มีอะไรผิดปกติซะหน่อย ตอนที่พ่อกับแม่หย่ากัน บ้านเราไม่ได้เต็มไปด้วยเศษจานแตก ไม่มีการปิดประตูกระแทกดังปัง ไม่มีเสียงตะโกนด่ากันว่าแกนั่นแหละผิด หลังจากที่พ่อกับแม่ปลอบผมกับพี่ชายว่าไม่ใช่ความผิดของเรา ครอบครัวเราก็เปิดเวทีถามตอบกัน ใช่แล้ว คุณอ่านไม่ผิด เราจัดเวทีถามตอบกันในครอบครัวเกี่ยวกับการย้ายบ้านและที่อยู่ใหม่ ไม่มีน้ำตาแม้แต่หยดเดียว ไม่มีใครขึ้นเสียง สิ่งเดียวที่ผมกับพี่รู้สึกว่าใกล้เคียงกับการได้รับรู้ถึงอารมณ์ของพ่อแม่มากที่สุดก็คือ การได้ยินประโยคที่ว่า ไม่มีใครนอกใจใครหรอกนะ เออดีว่ะ ในห้องอุ่นอีกนิดหน่อยนะ แต่เอาจริงๆ ไม่มีอะไรผิดปกติซะหน่อย พ่อกับแม่เป็นคนดี ผมไม่โทษท่านหรอกที่เรื่องราวทุกอย่างนี้เกิดขึ้น อย่างน้อยก็ไม่ได้โทษท่านอีกแล้ว ผมรักพ่อกับแม่มาก ทั้งสองคนมีเรื่องราว มีเส้นทาง และมีปัญหาของตัวเองเหมือนกับพ่อแม่คนอื่นๆ และเหมือนกับพ่อแม่ของทั้งสองท่านด้วยเหมือนกัน และก็เช่นเดียวกับพ่อแม่ทุกคน ถึงจะไม่ได้ตั้งใจ แต่พ่อกับแม่ของผมก็ได้ส่งต่อปัญหาหลายๆอย่างมาถึงผมด้วยเช่นกัน และผมเองก็คงจะทำแบบนี้กับลูกผมเหมือนกันสักวันหนึ่ง เมื่อช่วงเวลาที่เจ็บปวดโคตรๆแบบนี้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เราเริ่มที่จะรู้สึกโดยไม่รู้ตัวว่าเรามีปัญหาที่ไม่มีวันแก้ได้ และการที่เราคิดว่าเราไม่มีความสามารถที่จะแก้ปัญหาดังกล่าวได้ มันก็จะส่งผลให้เรารู้สึกเป็นทุกข์และไร้ทางออก แต่ช่วงเวลาแบบนี้ก็ส่งผลให้เกิดอีกสิ่งหนึ่งขึ้นด้วยเหมือนกัน เวลาที่เรามีปัญหาที่ไม่สามารถแก้ได้ จิตใต้สำนึกของเราจะสรุปเอาเองว่า เราน่าจะมีอะไรบางอย่างที่พิเศษกว่าคนอื่น หรือมีอะไรบางอย่างที่ชำรุดมากกว่าคนอื่น ซึ่งหมายถึงเราแตกต่างจากคนอื่น และเราไม่ควรอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์เดียวกับคนอื่น พูดง่ายๆคือ กลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนพิเศษ ความเจ็บปวดจากช่วงวัยรุ่นทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองพิเศษตลอดช่วงชีวิตผู้ใหญ่ในระยะแรก ขณะที่ความรู้สึกพิเศษของจิมมี่ถูกแสดงออกในโลกธุรกิจ ผ่านทางการหลอกตัวเองว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ความรู้สึกพิเศษของผมถูกแสดงออกในเรื่องความสัมพันธ์ โดยเฉพาะกับผู้หญิง ความบอบช้ำของผมเกี่ยวเนื่องกับความรักและการยอมรับ ผมจึงรู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่าจะต้องชดเชยเรื่องนี้ให้กับตัวเองให้มากที่สุด ผมต้องพิสูจน์กับตัวเองว่าตัวผมเป็นที่รักและเป็นที่ยอมรับตลอดเวลา ผลที่เกิดขึ้นก็คือ ผมเริ่มตามล่าผู้หญิงเหมือนกับคนติดโคเคน ตามล่าตุ๊กตาหิมะที่ปั้นขึ้นจากโคเคน ผมกระโดดเข้าใส่และสนุกไปกับมัน ผมยินดีที่จะเอาหน้าซุกมันจนหายใจไม่ออกตายกันไปข้าง ผมกลายเป็นเสือผู้หญิง แต่เป็นเสือผู้หญิงที่ไม่ค่อยจะเก๋า เห็นแก่ตัว แต่บางครั้งก็มีเสน่ห์อยู่พอตัว ตลอดเวลาเกือบ10 ปี ผมมีความสัมพันธ์มาโดยตลอด แต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ผิวเผิน และไม่ดีต่อใจเอาเสียเลย สิ่งที่ผมโหยหาไม่ใช่เซ็ก ถึงแม้ว่าเซ็กจะเป็นของแถมที่สนุกดี ผมแค่ต้องการมีตัวตน ผมต้องการเป็นที่ปรารถนา ผมต้องการความรัก นับตั้งแต่จำความได้ นี่คือครั้งแรกที่ผมรู้สึกว่าตัวเองมีค่า การโหยหาความมีตัวตนของผม คือเชื้อไฟที่ส่งให้ผมกลายเป็นคนทำทุกอย่างเพื่อตัวเอง และสร้างความสุขให้กับตัวเองให้ได้มากที่สุด ผมรู้สึกว่าตัวเองมีสิทธิพิเศษที่จะพูดอะไรก็ได้ หรือทำอะไรก็ได้ที่อยากทำ ผมสามารถทำลายความไว้ใจที่คนอื่นมีต่อผม ผมไม่แคร์ความรู้สึกของใคร แต่เกิดวันไหนที่ไม่อยากรู้สึกผิดขึ้นมา ผมก็แค่เอ่ยปากขอโทษไปงั้นที่หลัง แน่นอน ช่วงเวลานั้นในชีวิตของผมมีบางครั้งที่สนุก และน่าตื่นเต้น ผมได้เจอผู้หญิงดีๆหลายคน แต่ชีวิตของผมก็เหมือนรถไฟตกรางแทบตลอดเวลา บ่อยครั้งที่ผมไม่มีงานทำ ผมอาศัยนอนบนโซฟาบ้านเพื่อน หรือไปนอนบ้านแม่ ผมเมาหยำเป ผมเลิกคบเพื่อนหลายคน ผมพบเจอผู้หญิงที่ผมชอบมากๆ ความเห็นแก่ตัวของผมก็กลายเป็นระเบิดที่ทำลายล้างทุกอย่างอย่างรวดเร็ว ยิ่งเจ็บลึก เรายิ่งรู้สึกว่าปัญหานั้นไร้ทางออกมากขึ้น และเราก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองพิเศษมากกว่าเดิม เพื่อที่จะเอาความรู้สึกนั้นมาชดเชยกับปัญหาที่เกิดขึ้น ความรู้สึกพิเศษนี้เป็นไปได้ทางใดทางหนึ่งจากสองทางต่อไปนี้ 1. ข้านี่สุดยอดไปเลยว่ะ พวกแกที่เหลือโคตรกระจอก ฉะนั้นข้าควรจะได้รับการปฏิบัติเป็นพิเศษ 2. ข้านี่กระจอกจัง พวกคุณที่เหลือนี่สุดยอดไปเลย ฉะนั้นฉันควรจะได้รับการปฏิบัติเป็นพิเศษ ภายนอกอาจดูเหมือนสองความคิดนี้อยู่คนละขั้ว แต่แก่นแท้ไม่ต่างกันเลย คุณจะเห็นได้ว่าคนที่คิดว่าตัวเองพิเศษมักจะสลับไปมาระหว่างสองความคิดนี้ พวกเขาอาจจะอยู่เหนือโลก หรือแบกทั้งโลกไว้บนบ่าก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าวันนี้วันอะไร หรือกำลังทำสิ่งที่ต้องการได้ดีแค่ไหน คนส่วนใหญ่ดูออกว่าคนอย่างจิมมี่ คือคนที่เต็มไปด้วยไฟแห่งความหลงตัวเอง นั่นก็เพราะว่าเขาแสดงออกอย่างชัดเจน ถึงการหลอกตัวเองว่าเจ๋งกว่าคนอื่น แต่คนส่วนใหญ่มักจะดูไม่ออกว่าคนที่รู้สึกตลอดเวลาว่าตัวเองต่ำต้อย และไม่มีค่าสำหรับโลกใบนี้ ก็เป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองพิเศษด้วยเหมือนกัน นั่นก็เพราะการมองทุกอย่างในชีวิต ให้ดูเหมือนว่าตัวเองเป็นผู้รับเคราะห์อยู่ตลอดเวลานั้น ต้องใช้ความเห็นแก่ตัวไม่ต่างกับการคิดว่าตัวเองเก่งที่สุดตลอดเวลา การหลอกตัวเองให้เชื่อว่ามีปัญหาที่แก้ไม่ตก ต้องใช้ความพยายามในระดับเดียวกับการคิดว่าตัวเองนั้นไม่มีปัญหาอะไรต้องแก้เลย เราไม่มีสิ่งที่เรียกว่าปัญหาของฉัน ถ้าคุณมีปัญหา คุณเชื่อขนมกินได้เลยว่า ต้องเคยมีคนอีกไม่รู้กี่ล้านคนที่เคยผ่านปัญหานี้มาแล้วกำลังมีปัญหานี้อยู่ หรือจะต้องเจอกับปัญหานี้ในอนาคต ซึ่งก็ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นคนใกล้ตัวคุณก็ได้ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าปัญหานั้นไม่สำคัญหรือไม่ทำให้เจ็บปวด และก็ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ได้เป็นผู้รับเคราะห์จริงๆ มันก็แค่หมายความว่าคุณไม่ได้พิเศษกว่าคนอื่น คนส่วนใหญ่แล้ว สิ่งแรกและสิ่งสำคัญที่สุดในการแก้ปัญหาก็คือ การตระหนักถึงความจริงที่ว่า ตัวคุณและปัญหาที่คุณมีไม่ได้มีระดับความรุนแรง หรือก่อให้เกิดความเจ็บปวดที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของคุณคนเดียว แต่ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ และโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ ดูเหมือนว่ากำลังจะลืมความจริงนี้ไป อาจารย์และนักศึกษาหลายคนสังเกตเห็นว่า คนรุ่นใหม่ในปัจจุบันขาดความยืดหยุ่นทางอารมณ์ และมีความเห็นแก่ตัวมากขึ้น ทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะเห็นหนังสือเรียน ถูกถอดออกมาจากหลักสูตรด้วยเหตุผลเพียงแค่ว่ามันทำให้ใครสักคนในห้องเรียนรู้สึกไม่ดี วิทยากรและอาจารย์หลายท่านถูกโห่ หรือแม้แต่ถูกแบนจากมหาวิทยาลัย ด้วยความผิดเล็กๆ เช่น การออกความเห็นว่าชุดแฟนซีฮาโลวีนบางชุดก็ไม่น่ารังเกียจอะไร ครูที่ปรึกษาในโรงเรียนหลายแห่งสังเกตเห็นว่ามีนักเรียนจำนวนมากขึ้นที่มีภาวะตึงเครียดทางอารมณ์อย่างรุนแรง ต่อเรื่องเล็กๆน้อยๆในรั้วมหาวิทยาลัย เช่น การทะเลาะกับเพื่อนร่วมห้อง หรือได้เกรดไม่ดีในชั้นเรียน น่าแปลกในยุคสมัยที่เราสามารถเชื่อมต่อกับทุกคนได้อย่างง่ายดาย อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่ความรู้สึกว่าตัวเองพิเศษกลับพุ่งสูงขึ้น อาจจะเป็นเพราะเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่ทำให้ความไม่มั่นใจของเราออกมาวิ่งเพ่นพ่านในทุกที่แบบไร้ข้อจำกัด ยิ่งเรามีอิสระมากขึ้นในการแสดงออกถึงตัวตนของเรา เรายิ่งไม่ต้องการจะเจอกับใครก็ตาม ที่ไม่เห็นด้วยกับเรา หรือทำให้เราไม่สบายใจ ยิ่งเราได้เห็นความคิดโต้แย้งมากขึ้น เรายิ่งอารมณ์เสียมากขึ้นกับการได้รู้ว่ามีคนที่คิดแบบอื่นอยู่ ยิ่งชีวิตของเราง่ายและปราศจากปัญหา เรายิ่งรู้สึกว่าตัวเองพิเศษ และคู่ควรจะได้รับชีวิตที่ดียิ่งขึ้นไปอีก เราคงเถียงไม่ได้ว่าอินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดียมีประโยชน์อย่างเหลือเชื่อ และในหลายๆแง่มุม ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของการมีชีวิตอยู่ แต่ก็ไม่แน่ว่าเทคโนโลยีเหล่านี้อาจส่งผลข้างเคียงต่อสังคมโดยไม่ตั้งใจ ไม่แน่ว่าเทคโนโลยีที่ให้อิสรภาพและให้ความรู้แก่คนมากมาย อาจเป็นเทคโนโลยีเดียวกันที่ทำให้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ รู้สึกว่าตัวเองนั้นพิเศษอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ระบบทรราชของผู้ที่คิดว่าตัวเองพิเศษ เรื่องราวนี้น่าสนใจแค่ไหน ติดตามได้ใน EP ถัดไป สวัสดีครับ